สวัสดีค่ะ ตึกด้านหน้านี่ไม่รู้ว่าตึกอะไรนะคะ แต่ถ้าหากเดินไปทางซ้ายมือ เดินไปประมาณ 20 นาที ก็จะไปถึงเซ็นทรัลพาร์ค ด้านนี้ ที่เป็นน้ำนั่นคือแม่น้ำอีสต์นะคะ ส่วนที่เป็นเหมือนเป็นดิน มีตึกอยู่ 2-3 ตึกนะคะ มันจะเป็นดินเป็นเกาะนะคะ คือ Roosevelt Island จะสังเกตหลังตึกสูงๆ มันก็จะมีน้ำ ถ้ามองจากเครื่องบินลงมาค่ะ ตรง Roosevelt Island เนี่ย มันจะคล้ายๆกับเม็ดข้าวสารอยู่กลางน้ำ ส่วนที่เห็นเป็นเหมือนถังสองถังเนี่ย เป็นหลังคาโรงพยาบาลสัตว์ ซึ่งเราพาแมวของเรามารักษา แมวเรานอนอยู่ห้อง ICU เราจำเป็นที่จะต้องมาพักโรงแรมข้างๆโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยค่ะ เพื่อรอหมอโทรมา แต่ทั้งคืนหมอไม่ได้โทรมา ก็แสดงว่าแมวเราต้องมีอาการดีขึ้น ภาวนาขอให้แมวมีอาการดีขึ้น วันนี้ก็ยังไม่มีคลิปเก็บเห็ดมาฝากนะคะ มีหมอกหนาเพราะวันนี้ตามพยากรณ์อากาศอะค่ะ ฝนตกทั้งวัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเกาะ แล้วส่วนข้างๆนั้นก็จะเป็นน้ำ ถ้าฝนไม่ตกก็จะเดินไปเซ็นทรัลพาร์คนะคะ แต่มันเดินไปไม่ได้ ฝนตก นี่แหละค่ะ ส่วนหนึ่งของแมนฮัตตัน ส่วนตึกด้านหน้าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นที่ทำงาน คิดว่าเป็นอพาร์ตเมนต์มากกว่าค่ะ เพราะว่าตั้งหลายชั้น อันนี้ก็คงจะเป็นอพาร์ตเมนต์ รออีกสักอย่างมาก 3 อาทิตย์ ก็จะไปเดินดูหาดูเห็ดถั่ว เผื่อเห็ดถั่วเกิดมานะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปเก็บเห็ดลงให้ท่านผู้ชมชมเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ